ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เตรียมนะฮะเอาไปตรวจแล้วนี่วิศวกรมาชี้เป้านะมาพ่นสีบอกเอ้ยเอาแผ่นนี้แหละเอาไปตรวจ เออดูครับดูโครงเหล็กฮะชี้โดชี้เดนะครับโอ้โห เออนะ นี่ฮะเป็นแผ่นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแผ่นปูนที่ สมบูรณ์มากนะเขาบอกว่ากันนะเขาบอกว่าแผ่นปูนนี่สมบูรณ์มาก นะโครงสร้างนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะ เออเออเอาไปตรวจเลยครับเอาไปตรวจเลย นะ แม่แต่ดูลักษณะจากโครงเหล็กแล้วเนี่ยแบบ มันไม่มีปูนเกาะเลยท่านผู้ชมดูดินะ มันมันเป็นได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติปูนเนี่ยมันจะต้องเกาะเหล็กหน่อยใช่ไหมมันจะต้องมีเศษปูนเศษอะไรเป็นแบบ เกาะเหล็กอ่ะ เออ นะขนาดขนาดแบบว่า เสาบ้านธรรมดาเนี่ยนะเออ นะครับมันก็ยังมีแบบว่าปูนเนี่ยเกาะเหล็กบ้างเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเศษๆมั่งแต่นี่คือแบบเหล็กล้วนๆ เหล็กล้วนนี่ชี้มาเป็นเส้นอย่างเงี้ย แล้วมันคือไม่ไม่มีเกาะก็จะจะไปว่าเอ๊ะ ช่างเขาเอารถเครนไปเจาะอะไรเขาไม่น่าจะใช่เพราะมันเป็นทุกเส้นเลย ใช่ไหมฮะ นะครับเนี่ย เออ คือเออจะว่ามันถล่มแล้วมันลูดลงมาเหรอ เออมันถล่มแล้วก็เลยลูดลงมาทั้งเส้นอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะ เออ นะครับ <laughs> มันจะไปลูดยังไงทุกเส้นใช่ไหมมันก็ถล่มก็คือถล่ม ถ้ามันเกาะมันก็คือเกาะ ถ้ามันไม่เกาะมันก็คือล้วนน่ะนะเรียกว่าเรียกง่ายๆว่าปูนมันล้วนอ่ะ เออ นะครับเหมือนปูนปลาสเตอร์ท่านผู้ชมมันล้วนอย่างนั้นเลย นะ โอ้โห นี่ฮะมันไม่ถ้าไม่ไม่ถล่มนี่ไม่รู้จะว่าไงแล้ว นะมันสร้างกันมาได้ยังไงมันให้มัน ให้มันตั้งอยู่อย่างนั้นได้ยังไงไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เออตั้งอยู่ได้ไงตั้งนานนะนี่ขนาด ไหวแบบโอ้โห นิดเดียวนะ เออนี่ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะแล้วถ้าเกิดเข้าไปทำงานกันเนี่ย นะแล้วถ้าเกิดมันไหวเนี่ย โอ้ลองนึกสภาพดิท่านผู้ชม จะต้องมีเศษ เศษกระจก นะมันก็ต้องมีเศษเก้าอี้มันต้องมีอะไรเยอะกว่านี้ อืม เนี่ยนะครับดีที่มันถล่มก่อน ตึกนะมันต้องไม่ได้มาตรฐานอย่างแน่ๆนะดูแล้ว ดูแล้วปูนไม่น่าจะได้มาตรฐานด้วย นะครับไอ้โครงสร้างเหล็กนี่ เหล็กนี่ยังพอว่านะเหล็ก แต่ทำไมปูนเนี่ยมันไม่ก่อเหล็กเนี่ยสงสัยตรงนี้แหละ เออ นะ ทำไมปูนมันไม่เกาะเหล็กแม้แต่นิดเดียว นะครับทำไมเหล็กมันชี้โดชี้เด นะไปคนละทิศละทางแบบโอ้โห เห็นสภาพแล้วก็แบบ โอ้ยน่ากลัว เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ